ย้อนฟังโอบมะปรางเล่าเคยทะเลาะกันเรื่องอะไรบ่อยสุด ลั่นฝ่ายชายมีไรเดินหนีตลอด เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ตอนนี้แฟนๆรอคำตอบมากที่สุดสำหรับโอบโอบนิธิ และแฟนสาวมะปรางอลิสา และแฟนๆก็ต่างจับจ้องไปหาทั้งคู่ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้คบกันถึง หก ปี แต่ก็มีแฟนคลับหลายๆคนไปให้กำลังใจฝ่ายชายอยู่ตลอดนะตอนนี้ โดยจะย้อนไปฟัง คิว แอนด์ เอ ของทั้งคู่ที่เคยตอบคำถามเรื่องความรัก ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่คบหากันมา หก ปีแล้ว ในคลิปถามประมาณว่า โอบกับมะปรางทะเลาะกันเรื่องอะไรบ่อยที่สุด โอบบอกว่ากลับไม่ตรงเวลา จะไปไหนก็ไป แต่ต้องกลับให้ตรงเวลา หลังๆมะปรางจะตอบว่าไม่รู้ เราก็แบบเอ๊ะ ที่ตอบไม่รู้นี่มันยังไง มันจะเร็วไปหรือมันจะดึกไป มะปรางบอกว่า คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เราจะกลับเที่ยงคืนแล้วมันยาวๆมาเลยเถิด เขาก็จะแบบทำไมกลับดึก รอบหลังเราก็เลยบอกว่าจะกลับเที่ยงคืนบวกลบชั่วโมงนิดๆ เราก็เลยว่าเผื่อไว้ก่อน บอกตีสี่ เราก็เผื่อไว้ก่อน หลังๆจะบอกว่ากลับดึก ถ้ากลับเร็วก็เร็วเลย โอเปิดกล้องวงจรปิดให้ห้องดู ตอนแรกเอาไว้ดูหมา หลังๆจับคนแล้ว เรื่องที่ไม่ชอบที่สุดคืออะไร มะปรางบอกว่า เรื่องที่ไม่ชอบที่สุดคือการเดินหนี หรือวางสายใส่มันยังไม่จบ เขาก็รู้ว่าเรามันร้อนน่ะ เดินหนีก็ขับรถตามเลยตามถึงที่ แต่ตอนนี้ไม่ตามแล้วเราเหนื่อย แค่รู้ว่าเขารักเราก็โอเค โอบอกว่า ขอพูดได้ไหม ถ้าอารมณ์เราร้อนเราก็ยังไม่อยากพูด กลัวทุกอย่างมันแย่ลง เพราะเวลาอารมณ์ร้อนคำพูดมันไม่ได้กลั่นกรองจากสมองก่อน กลัวจะพูดคำไม่ดีใส่เขา แต่ตอนนี้ไม่ตามแล้วปล่อยเลย